ดับไหมค่ะ เอาขึ้นแล้วนะคะขึ้นแล้วโอ้ยยังถอยก่อนนะคะ อันนี้เป็นการเล่นระดับนะต่างๆกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องคอยผู้แสดงต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษนะคะในการกะจังหวะนะคะ เยี่ยมยอดมากค่ะเยี่ยมยอด ถูกใจปรบมือได้นะคะถูกใจปรบมือได้เลยค่ะกำลังใจกับผู้แสดงนะคะ เล็งก่อนนะคะเล็งก่อน โอ้โหหลายระดับมากนะคะที่มีความสูงด้วย นี่ต้องมีการฝึกซ้อมมาอย่างดีนะคะ ไปดีไม่ไปดีก็เดี๋ยวนะคะขอเล็งซะก่อนขอเล็ง เยี่ยม ได้ ไป เยี่ยมยอดมากค่ะโอ้โหเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆปรบมือด้วยค่ะ น่ามีไขว่ห้างด้วยนั่นแน่เห็นไหม เยี่ยมยอดนะคะลีลาดีจริงๆนะคะน่าเห็นไหมคะเห็นสิงโตไขว่ห้างไหมคะ โอ้ หมุน360ยังเอ่ย ไปแล้วไปแล้วนะคะแล้วส่งก็มาเร็วโอ้ยยังกลับมาอีกนิดหนึ่งน่า โอ้โห สั่นเลยนะคะเราดูเลยขาสั่นเลยนะคะ อ๋อดูสิคะ เสายังไม่ได้นิ่งด้วยนะเสามีสั่นแงกๆๆด้วยนะคะ เราต้องมีการทรงตัวที่ดีค่ะไปแล้วโอ้ยโอ้ โอ้ แม่ว่าเสียวจริงๆนะคะ นานขึ้นมาใหม่โอ้ กลับไปก็ได้โอ้ยระวังระวังลูก นั่นไงโอ้ยเกือบหล่นเกือบหล่นน่ะเห็นไหม โอ้ยสั่นเลยนะคะสั่นเห็นไหมคะสิงโตสั่นเลยนะคะ เกือบหล่นนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหหายตื่นเต้นไปใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้หายตื่นเต้นก่อนนะคะ ทำท่ากลัวไปงั้นนะเดี๋ยวไปใหม่ค่ะ หายกลัวแล้วนะคะ ตั้งสติใหม่ มีคนรอดูอยู่นะคะ สู้ค่ะ โย่ ไป เยี่ยมนะคะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลยค่ะนั่นแหละโอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้โห เสาต้นนี้แบกน้ำหนัก2 คนเลยนะคะเนี่ยแล้วต้องยืนให้ดีนะคะ เสามันก็สั่นแทนจริงๆเลยนะคะโอ้โหแล้วเรายืนไปจริงๆนะ มีการ balance น้ำหนักที่ดีมากนะคะไป โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม น่า เก็บดอกเหมยซะละ เก็บไปแล้วหนึ่งดอกนะคะ ไปกลับแล้วค่ะโอ้ โอ้พ่นดอกออกมาแล้วนะคะเคี้ยวเสร็จแล้วก็พ่นออกมาใหม่นะคะดอกเหมยที่พี่ได้เคี้ยวเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะพ่นกากออกมาเลยค่ะ มีอีกไหมคะ อ๋อ ไส้ผลไส้ผลนะคะ